ไป สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Big Muscle Go Away สวัสดีครับทุกคน ก็วันนี้ผมมีโอกาสได้มาซ้อมสไตล์งัดข้อนะครับเป็นท่าที่พัฒนากล้ามเนื้อหลังโดยตรงสำหรับสายงัดข้อนะครับเดี๋ยววันนี้น้องๆหรือเพื่อนๆคนที่สนใจกีฬางัดข้อนะครับแล้วก็เป็นคนที่ถนัดสาย top row นะครับอย่างผมผมเองก็เป็นคนที่ถนัดกีฬางัดข้อในท่าเขาเรียกว่าวิธีการกดแบบ top row นะครับเดี๋ยวมาดูกันว่า ซ้อมแบบไหนกันก็อย่างท่าแรกที่ผมจะแนะนำให้ คนที่สนใจนะครับก็คือตัวนี้เลยถ้าเกิดเพื่อนๆมีอุปกรณ์ตัวนี้ครับ เอ่อแล้วก็มีบาร์หักคอเนี้ยผมแนะนำเลยมุมนี้เป็นมุมที่ดีมาก สายงัดข้อ top row นะครับมุม มุมที่คนถนัด top row ต้องการที่จะฝึกพัฒนาหลังแล้วก็ forearm มาในตัวในเวลาเดียวกันทำทำท่านี้ดีมากเลย โดยการจับบาร์ที่มันเข้าหาลำตัวอย่างนี้ นะครับทำมุมนี้แล้วเวลาออกแรงเนี่ยพยายามงุ้มข้อมือไปนิดนึงนะครับแล้วดึงด้วยหลัง ดึงด้วยหลังแล้ว hammer curl forearm ตรงนี้
ต้องงอข้อต้องงอข้อมือไหมพี่
ดึงเก็บ ต้องงอข้อมือครับพยายามมีสมาธิโฟกัสว่างอข้อมือ
แล้วถ้าไม่งอข้อมืออะ
ตรงอย่างเดียวเลยมันมันออกแรงเฉพาะกล้ามหลังซะส่วนใหญ่ถ้างอนิดนึงจะออกแรง forearm ตรงนี้ด้วยแล้วก็ hammer curl เนี่ยทำงานแน่นอนอยู่แล้วเราว่า ตอนผ่อนลงเนี่ยพยายามล็อกค้างตรงนิดนึงผ่อนค้างครับไม่ไม่ปล่อยให้มันไหลลงเร็วๆเหมือนเราโฟกัสเฉพาะเล่นกล้ามเนื้อเราโฟกัสให้ได้ในเรื่องของเส้นเอ็นด้วยโดยการค้างมัน negative นะครับทำช้าๆปล่อยลงช้าๆเดี๋ยวลองมาดูครับว่าเล่นยังไง มาครับสำหรับคนที่เริ่มเล่นนะครับก็ทำสองมือก่อนเนาะก็คือท่านี้โฟกัสกล้ามเนื้อแผ่นหลังทั้งสองข้างแล้วก็ ลองดูครับเซตหนึ่งสักสิบสอง สิบห้าครั้ง ผมจับแบบเปิดนิ้วโป้งเหมือนเลยนะครับ ลองดูแล้ว
คือเอานิ้วเปิดนิ้วโป้งหมายความว่าไงพี่เอานิ้วโป้งไว้ข้างใน
มันจะ grip แน่นๆขึ้นแค่นั้นเองเอานิ้วโป้งไว้ข้างนอกกับนิ้วชี้เนี่ย
ไว้ข้างนอก
เนี่ยจับบาร์ให้จับอย่างนี้ครับ ล้อมไปมันจะทำให้ข้อมือเนี่ยแข็งแรงแล้วก็งุ้มแล้ว grip bar ได้หนัก
อ่าแต่ถ้าเราจับแบบนี้จับแบบนี้ได้ไหม
จับแบบนี้มันขึ้นแค่สี่นิ้วอ่ะสี่นิ้วเนี่ยออกแรงมันทำให้จับบาร์ได้ตื้นแล้วก็มีแรงจับบาร์น้อยลง
เออ เออ ก็คือให้เราจับมันอย่างนี้
เปิดนิ้วโป้งออกอ่าเคาะคล้องเข้าไปมันจะทำให้
เป็นแบบนี้
ใช่เห็นไหม
แบบนี้
มันจะทำให้ออกแรง
ข้อมือ
full hand อ่ะแล้วก็ออกแรงข้อมือได้หนักขึ้นเท่านั้นเองดูที่จับ เปิดไปแล้วก็พยายามงุ้มข้อมือไว้ล็อก มาครับพร้อมแล้วลองดูเอ๊บ ออกแรงประมาณเหมือนแทงข้อศอกมาด้านหน้าบีบข้อศอกมาด้านหน้านะครับไม่ไม่กางข้อศอกออกบีบข้อศอกมาด้านหน้าแล้วก็ว่าขึ้น ด้วยแผ่นหลัง สอง สาม สี่ ห้า หก ไหนช้าๆนะครับเจ็ดต้านหน่อย แปด เก้า สิบ เอ็ด สอง ล็อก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  ค่อยๆปล่อย มาครับ อันนี้นับเป็นหนึ่งเซตคือผมบอกเลยว่าตอนที่เราทำจนมันล้าแล้วเนี่ยแล้วเราล็อกค้างนะครับค่อยๆต้านมันต้านแล้วปล่อยช้าๆบอกเลยครับเพื่อนๆ feel มันเหมือนกับการงัดข้อเลยเหมือนเราโดนกดห่างไปแต่เราต้านพยายามไม่ให้มันห่างอันนี้คือวิธีการฝึกของ กล้ามเนื้อ hammer curl นะครับ แล้วก็แผ่นหลังทำให้เพื่อนๆเนี่ย เอ่อ ล็อกสำหรับเอา เทคนิคหรือว่าความ feel ในความรู้สึกนะเอาไปใช้บนโต๊ะได้ดีอันนี้เป็นหนึ่งท่าที่พี่ฝากไว้ครับลองเอาไปฝึกกันดู มาครับสำหรับน้องๆหรือว่าเพื่อนๆที่เพิ่งเริ่มเล่นคนที่สนใจเล่นนะครับให้ท่าฝึกพัฒนา top row เทคนิค top row เนี่ยเป็นเทคนิคที่ต้องใช้ forearm เป็นหลักแล้วก็หลังที่แข็งแรงนะครับทำยังไงก็ได้ให้ล็อก แล้วก็ไปด้วยกันเป็นแท่งอันนี้คือ top row นะครับเป็น high top row เป็น top row แบบต้องใช้ forearm เยอะๆเนี่ยเพื่อนๆลองต้องซ้อมท่านี้ให้เป็นเป็นนิดเลยครับเพราะมันจะทำให้แข็งแรงขึ้น
ท่านี้ยากกว่าท่าเมื่อกี้ยังไงพี่
เออ ท่านี้สำหรับท่านี้นะครับผมจะเพิ่มความยากขึ้นไปเพราะเมื่อกี้เนี่ยเราจับมุมเดิมนะท่านี้เราก็จะจับมุมนั้นอยู่แต่ทีนี้เราเพิ่มความยากเอ่อด้วยการที่ เมื่อกี้เราจับออกแรงสองข้างเท่ากันตอนนี้เราเริ่มเพิ่มความยากของข้างใดข้างหนึ่งสมมติว่าซ้อมข้างขวาเราจะปล่อยมือข้างซ้ายให้เหลือน้อยนิ้วแค่พยุงไม่ออกแรงดึงข้างนี้เป็นหลักแล้วสมมติเราซ้อมข้างซ้ายข้างขวาเราจะปล่อยปล่อยให้เหลือสองนิ้วสามนิ้วสี่นิ้วเออสมมติว่าเราเริ่มเล่นอาจจะปล่อยน้อยหน่อยเหลือสี่นิ้วเหลือสามนิ้วเหลือสองนิ้วลองดูครับผมทำไงสมมติว่านี่ผมซ้อมขวาผมจะเริ่มปล่อยซ้ายลองทำให้ดูนะครับลอง ลองเอ่อโฟกัสข้างขวาข้างซ้ายเนี่ยผมแตะไว้แค่นิ้วเดียวสองนิ้วก็ได้อะผมแตะไว้น้อยหน่อยแต่แล้วผมจะออกแรงดึงข้างขวาเป็นหลักจะใช้หลังจะใช้ออกแรงที่นิ้วก้อยเป็นหลัก ดูนะครับผมจะแตะไว้แค่พยุงนิดๆเท่านั้นพอ พร้อมแล้วลองนะครับอ่าผมจะลองแตะเบาๆดึงปึ๊บ หนึ่ง ฮึบ สอง ฮึบ สาม ฮึบ สี่ ฮึบ ห้า ฮึบ หกล็อกล็อกล็อกค่อยๆปล่อย โอเคประมาณนี้อันนี้ผมสาธิตให้ดูนะครับก็คือเป็นอีกวิธีหนึ่งในการเพิ่มความยากแล้วก็โดยที่เพื่อนๆไม่ต้องเพิ่มน้ำหนักนะครับแต่ว่าเพิ่มภาระเอ่อให้แขนข้างใดข้างหนึ่งทำงานแทน
แต่ถ้าคนเก่งๆทำแบบไม่ต้องล็อกนิ้วเลยได้ไหมแบบนิ้วเดียว
สมมติว่าแข็งแรงแล้วแล้วก็กล้ามเนื้อของแผ่นหลังแล้วก็ forearm แข็งแรงสามารถรับหนักตัวได้อะบางคนปล่อยมือเดียวยังไม่พอ ต่างประเทศนะครับมีมีการเพิ่มน้ำหนักด้วย
ช่วงเล็ก
หิ้วน้ำหนักไว้ข้างแล้วโหน
ช่วงเล็ก
เออทำอย่างนั้นเลยคือมันเป็น bodyweight ด้วยละอีกอย่างหนึ่งก็คือต้องน้ำหนักตัวที่ไม่เยอะมากแล้วครับแล้วก็อายุการซ้อมเนี่ยค่อนข้างเยอะแล้วถึงจะทำอย่างนั้นได้อย่างของพี่เองเนี่ยตอนนี้น้ำหนักเก้าสี่เก้าห้าเนี่ย เออโหนมือเดียวอย่างนั้นบอกเลยไม่ไหว
ฮัก
เพราะว่าน้ำหนักตัวเองเยอะมากเพราะนั้นก็ฝากให้น้องๆรุ่นใหม่ที่สนใจกีฬางัดข้อแล้วก็คนที่ต้องการอยากจะเก่งทางด้านกีฬา เอ่อสาย top row แล้วกันเพราะว่างัดข้อเนี่ยมันมีหลายเทคนิคไม่ว่าจะเป็น top row เป็นสาย hook hook นี่อาจจะต้องมีหน้าแขนที่แข็งแรงมีหลังที่แข็งแรงนะครับแล้วหรือว่าเป็นสาย press อันนี้ก็ใช้ได้ก็เป็นวิธีการซ้อมที่มีหลายๆอย่างนะครับที่แตกต่างกันไปเดี๋ยวผมจะค่อยๆทยอยแนะนำโอเคเดี๋ยวเราไปต่อกันที่ท่าอีกท่านึงครับที่ผมจะแนะนำเดี๋ยวเจอกันครับ เรามาต่อกันท่าที่สองที่ผมจะแนะนำในการพัฒนา forearm และกล้ามเนื้อแผ่นหลังนะครับ ท่าอะไรเดี๋ยวติดตามครับมาดูนี่เลยถ้าเพื่อนๆมีโอกาสเข้าฟิตเนสนะครับหรือว่าน้องๆนักกีฬารุ่นใหม่ๆที่อยู่ในฟิตเนส ต้องการหาอุปกรณ์หรือว่าท่าไหนที่มันซ้อมแล้วพัฒนากล้ามเนื้อหรือว่าสำหรับเล่นกีฬางัดข้อนะครับก็คือตัวนี้เลย rowing นะครับ machine ตัวนี้ผมแนะนำให้เป็นเอ่อ grip แคบหน่อยนะครับเพื่อนๆเพื่อออกแรง forearm แล้วก็ดึงแผ่นหลัง
กิบแคบคืออันนี้
V grip นั่นเองอ่าจะเหมาะจะเหมาะสำหรับสายงัดข้อแล้วก็จับแคบนั่นแหละครับ ซ้อมน้ำหนักเอาเท่าที่เพื่อนๆไหวนะครับ ไม่ต้องโกงมาก ดึงหนีบ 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 อ่า ประมาณนี้อันนี้เป็นอีกท่าหนึ่งที่บอกว่าพัฒนากล้ามเนื้อแผ่นหลังแล้วก็พัฒนา forearm ได้อย่างดีมันก็ลองให้ น้องๆนะครับเอาไปฝึกกันผมบอกว่าจริงๆแล้ว
ต้องใช้ จะเป็นต้องใช้น้ำหนักเยอะไหมพี่
เออ จริงๆใช้น้ำหนักเยอะครับก็คืออย่างผมเองเล่นก็แทบหมดตับแหละอันนี้ถือว่าหนักมากหมดตับนี้
ลองลองเล่นสักรอบไหมพี่เอาแบบว่าแบบใส่แบบแบบสุดแม็กซิมัมเลย
มันจะทำไปเพื่ออะไรล่ะ
<laughs>
เอามา เอาแล้วสองร้อยห้าสิบห้าปอนด์ ลองดูครับสองร้อยห้าสิบห้าปอนด์พี่วิทย์จะไหวไหม จะหนีบจะหนีบเก็บอยู่ไหมฮึบ มาครับ up หนึ่ง up สอง up สาม up สี่ up ห้า up หก ผ่อน อันนี้ก็ถือว่าหนัก
ถ้าถ้าสมมติเล่นน้ำหนักเยอะๆทำไมพี่ถึงเอาขาไปเหยียบตรงนั้น
ฮะเออคือมันเก็บบาร์เราเข้าไปเก็บบาร์ได้ใกล้ คือจริงๆแล้ว ถ้าวางเราเอาวางห่างเนี่ยเราเอาตัวเข้าไปเก็บบาร์ยากหมายถึงว่าเราจะเอาเอาตัวเข้าไปเก็บบาร์แล้วก็ยกออกมามันยากหน่อย
สอนน้องๆหน่อยไอ้ท่านี้ทำยังไงพี่เวลาถ้าสมมติอยากเล่นหนักๆแล้วแบบเฮ้ยจะทำยังไงดีอะถ้าสมมติกลัวเอาไม่ขึ้นอะ
ทำไม่ขึ้นเหรอมันก็ต้องค่อยๆไล่น้ำหนักไปอ่ะเพราะว่ามันก็คล้ายๆเล่นเล่นเล่นเวทสร้างกล้ามเนื้อคืออยู่ๆเราเล่นวันแรกเลยจะมาอัดหนักอย่างผมเลยอ่ะ มันไม่ได้หรอกมันก็ต้องค่อยๆไล่จากหนึ่งสองสามสี่ห้าเป็น step ไปครับอย่าใจร้อน ซ้อมแบบใจร้อนนะผมว่า ทำให้เราไปได้ไม่ไกลอาจจะบาดเจ็บแล้วก็ทำให้ล้มเลิกไปเพราะนั้นทุกอย่างครับมันต้องมีขั้นตอนมีระยะเวลาของมันพยายาม มีเป้าหมายแล้วก็ มีความตั้งใจทุกคนเป็นแชมป์ได้เหมือนกันหมดครับไม่ว่าน้องๆคนไหนเอออย่างผมเองเนี่ย ก็ต้องแบบแพ้มาก่อน อย่างตัวผมเนี่ยแรกๆเนี่ยไปแข่งไม่ว่าจะเป็นเจอกับเพื่อนแฮมเมอร์สุพเลอร์ และอีกหลายๆคนผมก็แพ้เขามา พอแพ้มาเนี่ยเราไม่ย่อท้อเราค่อยๆมุ่งมั่นฝึกซ้อมซ้อมไปเรื่อยจนกระทั่งในยุคนั้น ผมก็กลับมาชนะทุกคนแบบค่อนข้างง่ายเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเพื่อนแฮมเมอร์หรือว่าสุปเลอร์หรือว่าอีกหลายๆคนที่ผมแข่งในงานนานาชาติแม้กระทั่งฝรั่งตัวใหญ่ผมก็สามารถที่จะกลับมาชนะเขาได้อันนั้นคือเราต้องมีวินัยในการฝึกซ้อมแล้วก็ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปเป็นขั้นตอนอย่าคิดว่าวันนี้วันพรุ่งนี้เราจะชนะเขาได้เลยไม่ไม่มีทางครับ
จะบอกง่ายๆว่าพี่วิทย์แต่แรกเมื่อก่อนก็แพ้เหมือนกัน
เริ่มแรกที่เข้าสู่วงการตอนอายุ สิบเจ็ด สิบแปด เนี่ยพี่เคยไปงัดกับจ่าแสบ ในรายการอีเวนต์รายการหนึ่งพี่ก็แพ้เขา
เป็นไงพี่ เละ
จ่าแสบพี่ก็แพ้เขาอุ้ย
แพ้แบบขาดลอยเลยไหม
ก็ไม่ถือว่าขาดนะก็ถือว่าได้ต้านกันอยู่ถือว่าเป็นเด็กหนุ่ม
ไฟแรงไฟแรง
แรงเยอะคนหนึ่งแรงเยอะแรงเยอะโดยธรรมชาติตั้งแต่อายุน้อยเลยแล้วก็สุดท้ายก็มาเจอในรายการเอ่อศูนย์เจ็ดโชว์ ก็ยังมาเจอกับจ่าแสบก็ตอนนั้นก็แพ้เขาไปนะครับแพ้ไปด้วยเทคนิคแล้วก็กำลังที่ยังเป็นเด็กแล้วก็เขาผู้ใหญ่ต่อมาก็เริ่มเฮ้ยมาเจอในรายการหลังในรายการเอ่อ เอฟ พี ที ในรายการอะไรต่ออะไรผมก็ชนะเขาหมดอันนั้นคือผมเริ่มแข็งแรงขึ้นเริ่มโตขึ้นพัฒนาการมันเริ่มดีขึ้นโดยต้องใช้ระยะเวลาสำคัญนะครับอย่าไปรีบร้อนอย่าไปหักโหมมากเกินไปมันทำให้อาจจะร่างกายมันกรอบแล้วก็ไม่พัฒนา
แล้วถ้าบาดเจ็บนี่ยิ่งแล้วใหญ่เลยเนาะ
ถ้าบาดเจ็บนี่ยิ่งโอ้โหบางทีต้องหยุดซ้อมต้องทิ้งไปเลยอันนั้นคือเป็นข้อเสียครับพยายามอย่าใจร้อนสำคัญนะครับฝากไว้กับน้องๆรุ่นใหม่ๆนะครับโอเค
ค่อยๆไปค่อยๆไปเนาะ
มีอะไรจะถามไหมครับตากล้อง
อ่าถ้าปกติแล้วพี่ปกติพี่ซ้อมแบบเนี้ยพี่ต้องเป็นต้องจำเป็นต้องใช้น้ำหนักเยอะๆไหมหรือไม่จำเป็น
เออ จำเป็นในบางวันในบางครั้งในบางตารางที่เราเข้าซ้อมนะครับเพราะว่าการ
เพราะบางทีน้องๆแบบเฮ้ยเห็นพี่เล่นหนักอะอยากเล่นหนักบ้างได้ไหมอะ
คือการเล่นหนักครับมันเป็น mass มันมันเพิ่ม power ถ้าเกิดเราแต่ว่าหนักในที่นี้คือต้อง control ท่าให้อยู่ในอยู่ในเอ่อ ค่าที่ถูกต้องด้วยระเบียบที่ถูกต้องหนึ่งคือป้องกันการบาดเจ็บสองคือการพัฒนาการที่มันพัฒนาเลเวลขึ้นไปอย่างน้องๆบางคนนะครับผมเห็นซ้อมเนี่ยอาจจะ มุมหรือว่าเอ่อท่าทางในการจัดระเบียบร่างกายในการยกในแต่ละท่าผมเห็นใช้น้ำหนักเยอะนะแต่ว่า
ถ้ายังไม่ได้
ท่าทางมันไม่ถูกต้องมันทำให้ออกแรงมัดกล้ามเนื้อส่วนอื่นๆในการออกแรงเสียเวลาเปล่าครับและอาจจะบาดเจ็บร่างกายด้วยซ้ำไปอันนั้นคือ
เจ็บเจ็บมายิ่งแล้วใหญ่เลย
เอออันนั้นคืออาจจะมีความรู้น้อยอาจจะใช้ในเรื่องของเขาเรียกอะไรอะความเชื่อของตัวเองในการฝึกซ้อมทำให้น้องๆพวกนี้คือวนลูปอยู่ใน ในใน ในวังวนของตัวเองในความคิดตัวเองว่าเฮ้ยต้องซ้อมหนักขนาดนี้มันถึงจะแข็งแรงขึ้น โนผิดครับจริงๆไม่ต้องหนักมาก
เริ่ม เริ่มจากท่าที่ถูกก่อน
อ่าเอามุมเอาท่าที่ถูกต้องครับในการฝึกซ้อมมาออกกำลังกายรับรองว่าน้องๆจะพัฒนาครับขอให้มีวินัยในการฝึกซ้อมให้สม่ำเสมอเท่านั้นเองเดี๋ยวติดตามในท่าต่อๆไปครับ โอเคเรามาต่อกันในท่าสุดท้ายของคลิปนี้นะครับน้องๆเพื่อนๆก็อยากจะแนะนำในส่วนของท่าจับแบบ reverse นะครับจับแบบหงายมือแล้วก็ดึงลงนะครับ lat pull ด้านบนนี่เองเป็นสถานีตัว lat pull เนี่ยครับเพื่อฝึกกล้ามเนื้อ biceps แล้วก็แผ่นหลังของเราในส่วนของการจับหงายมือนะครับมันจะโดนในเรื่องของ biceps เข้ามาช่วยในการดันเอ่อดึงบาร์ลงด้วยนะครับแล้วการหดตัวลงก็กล้ามเนื้อแผ่นหลังทำงานแน่นอนเพราะฉะนั้นพยายาม feel นะครับในการทำงานในการออกแรงท่านี้ไม่พยายามดึงศอกด้านข้าง นะครับพยายามดึงศอกมาด้านหน้าวาดศอกมาด้านหน้าเพื่อนๆจะได้หลังที่แข็งแรงขึ้นหนาขึ้นออกแรงยากขึ้นครับแต่ว่ารับรองลองทำดูเริ่มแรกก็ลองน้ำหนักไม่ต้องหนักมากครับ สี่ห้าปอนด์หรือสี่ห้าโลไม่รู้ สี่ห้าปอนด์ โอเคจับไม่ต้องกว้างนะครับ เปิด เหมือนเดิมนี้สังเกตดูนิ้วมือที่ยังยังไม่หนักมากที่ก็ยังจับอย่างนี้อยู่นะครับใช้สี่นิ้วจับไม่ได้เปิดนิ้วโป้งก็พยายามวาดศอกมาด้านหน้าไม่เอาศอกข้างตัวนะครับฝืนธรรมชาติศอกอยู่ด้านหน้าตัวไปตรงๆดึงกลางเก็บข้อศอก อันนี้แนะนำสำหรับคนที่เล่นหลังเลยนะครับสำหรับสาย body building แทงศอกไปด้านหน้า พยายามบีบศอกเข้าหากัน หายใจเข้าใจออก ฮึบ อ่าอันนี้เข้าหลังมากขึ้นเอนตัวนิดนึง เอนตัวนิดนึงแล้วล็อกดึงมาที่ประมาณไหปลาร้าครับใช้ข้อศอกดึงนะครับ ฮึบ ลองดูครับจับ feel ตั้งตัวตั้งตัวตรงแล้วดึง ฮึบ เพื่อนๆลองไปทำดูมันมีความต่าง สำหรับผมเองถ้าผมให้ผมแนะนำนะพยายามตั้งตัวตรงครับแล้วก็ดึงข้อศอกมาด้านหน้าวาดข้อศอกมาด้านหน้าดึงเข้าหาตัวเป็นครึ่งวงกลม โดนหลังมากเพื่อนๆลองไปทำดูอันนี้เป็นทริคเล็กๆน้อยๆในการออกแรงนะครับสำหรับสายงัดข้อเพื่อนๆลองทำไว้จริงๆแล้ว เออในบางท่าเนี่ยผมบอกว่ามันเกือบจะไม่แตกต่างกับสาย building เลยทีเดียวมันเอามาใช้ร่วมกันได้คือพัฒนาให้มีขนาดกล้ามเนื้อแล้วก็มีความแข็งแรงนะครับแล้วก็เอาไปใช้บนเทคนิคบนโต๊ะอีกทีหนึ่งให้เพื่อนๆเนี่ยค่อยๆศึกษาไปผมรับรองว่าวันหนึ่งทุกคนเนี่ย ต้องเก่งแล้วก็มีรูปร่างที่สวยงามแล้วก็สุขภาพดีไปด้วยกันนะครับอย่างผมเองเนี่ยผมเป็นคนที่ออกกำลังกายแล้วก็รักษาสุขภาพแล้วก็รูปร่างพยายามจะเป็นแบบอย่างให้รุ่นต่อๆไปเอ่อต่อๆไปนะครับพยายาม เอ่อออกกำลังกายเพื่อรักษาสุขภาพกันแล้วก็เล่นกีฬา แข่งขันเพื่อความสนุกสนานเพื่อเอ่อสร้างสัมพันธไมตรีที่ดีต่อกันนะครับอย่างผมเล่นกีฬาเนี่ยแพ้ชนะกันแค่บนโต๊ะพอออกมาแล้วเนี่ย ทุกคนเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องกันนะครับฝากฝังไว้ด้วยสำหรับนักกีฬารุ่นใหม่นะครับน้ำจิตน้ำใจเป็นสิ่งสำคัญพยายามอย่าละเลยมันนะครับทุกคนเป็นเพื่อนกันเป็นมิตรกันนะครับฝากไว้ด้วยสวัสดีครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อๆไปครับ